Special Gift มันคิดถึงอยู่แล้วอะตั้งตารอ อืม เออพี่เสือดีมาก
ว้าย
โอ้
แก พี่จินยองคือดี
ดีมาก ขอร้องเปิดมาเป็นทีเดียว
เขายังไม่ได้ดูเลย
เขา อ้า
อุ้ยคิดถึงอาจจะร้องไห้
หล่อมากคิดถึงอ่ะ เออพี่เสือพี่จินยอง โอ้ยดีมาก
แกเขาดีมากอะเขาดีแบบจริง
ดีมาก
ๆอุ้ย อย่าอย่าทำใส่อีไม่ได้
อย่ามองแบบนี้อย่ามองแบบนี้ไม่ได้
อีนกคือตายแล้ว
เพลงดีด้วย
เพลงดีมาก จังหวะตกหลุมรัก
My God แล้วกล้องโคลสอัพอะแบบอืม
ขอร้อง อันนี้สไตล์พี่จินยองเลย อ้าอย่า
ดีมาก ขอคอนเสิร์ตได้ไหมคะ อืม
นี่มันพี่จินยองนี่นะนี่มันเพลงสไตล์ อุ้ยเหี้ยหล่อมาก
คิดถึงอ่ะคิดถึงมาก
กูไม่ไหวแล้ว โอ้ตายแล้วตายแล้ว
My God
อุ้ยหล่อมากหล่อมาก
ร้อน
หล่อเลย
ร้อน โอ้ยร้อนมาก
อุ้ยทำไมอ่ะ
นะคะโอ้ยฉัน
อ่ะซื้อเยอะนะ
อืม
น้องแบมให้ใส่มาเนี่ย อุ้ย อุ้ยน้องแบมเนี่ย
อืม
โอ้ยเพลงดีมาก
ดีมาก
อุ้ยทำไมเพลงดีจังวะ
ใช่เพลงดีมาก
แต่ว่าเป็นสไตล์พี่จินยองเลยนะ
คือพี่จินยองเลยเนี่ยเนี่ยคือพี่จินพี่จินยองเลยแบบเนี้ย
ใช่ใช่ใช่ โอ
โอ้ยล้วงกระเป๋า
้ยอย่าล้วงกระเป๋ามันเท่
โอ้ย
อุ้ยคิดถึงอ่ะ
คิดถึงมาก
เอออยากไปคุย
อืม ดีมาก
ถ้าอย่าร้องไห้นะ
โอ้
เฮ้ย
ยทุกคน
มันเป็นยังไง ตาร้องไห้เหรอไม่อย่าร้อง เขาเข้าใจว่าคิดถึงเขาก็คิดถึงเหมือนกัน
คิดถึงมาก
คิดถึงแบบมากๆเลยอะ
คิดถึงมากเลยอ่ะ
มันยังไง
มันดีมาก
เนื้อหามันมันยังไงในฐานะที่คุณเรียนเอกเกาหลีมา
ขอร้อง
เนื้อหาเพลงมัน <laughs> ได้ฟังเนื้อหาเพลงมาคะเมื่อกี้
ไม่ได้ฟังมองแต่หน้าพี่จินยองสารภาพตรงนี้เลยว่า
เฮ้ยเขาพิมพ์คำว่ากาเซเว่
ก็เซเว่น
น
นี่ไงขึ้นจินยองก็เซเว่น
ใดๆคือเพลงเพลงเอ่อโอเค เพลงพี่จินยองก็คือก็ถ้าเป็นแฟนคลับพี่จินยองอะเนาะในกัดในกัดมันแยกสไตล์ชัดเจนอยู่แล้วว่าทุกคนแบบเป็นแบบไหนแบบไหนถ้าแบ่บตามผู้ชายมาเราก็จะรู้ว่าเออ
ก็จะรู้ใช่ ใช่ใช่สไตล์ ใช
type เพลงของแต่ละคนอะเป็นยังไงอันนี้ก็คือเพลงพี่จินยองจะเป็นคนที่แบบชอบแต่งเพลงซึ้งๆแล้วก็เพลงขอบคุณแฟนคลับอีนกอะไรเงี้ยแล้วก็เพลงฟังสบายๆอันนี้คือสไตล์พี่จินยองเลย
ใช่ ใช่ ใช่แบบเนี้ยอันเนี้ยคือพี่จินยองคือฟังแล้วรู้เลยว่าเนี้ยคือพี่จินยองคิดถึงมากอะแบบ
ใช่
เออ
คือก็รู้อะเนาะในกัสน่ะคนที่เคลื่อนไหวน้อยที่สุดอ่ะก็คือพี่จินยองเว้ยแล้วแบบเออซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้แหละแต่แต่
คือพี่จินยอง ใช่ แต่คือในเรื่องของในเรื่องของงานเพลงอ่ะพี่จินยองเคลื่อนไหวน้อยมากคือแล้วแบบ
เออในเรื่องของงานเพลง น้อยมาก
คือมาโผล่มาอย่างเงี้ยคือเราด้วยความแบบ ปกติอย่างเงี้ยถ้าวง comeback เราก็จะเห็นร้องเห็นเต้นใช่ป่ะแต่เนี้ยคือแบบพอไปสายนักแสดงอ่ะ
ใช่ เงียบเลย
คือเงียบเลยแล้วแบบพอปล่อยมาเงี้ยคือแบบ
คิดถึงอ่ะ
เออคิดถึงมาก
มันแบบมันแบบมันแบบเขาเข้าใจความรู้สึกนะแบบมันปลื้มปริ่มหัวใจอ่ะ
อืม มัน feel ผู้ชาย comeback อะคือแบบ feel แบบ
เออ
feel เหมือนเออเนี่ยทุกคนเริ่มเคลื่อนไหวงานเพลงเริ่มแบบปล่อยออกมาให้ฟังคือยังเนี่ยดีใจมากที่แบบพอไปสายสายแสดงเราไม่ได้หายไปเลยอะ
ใช่ใช่
คือแบบขอบคุณใครดีขอบคุณค่ายที่ให้ที่ให้พี่จินยองร้องเพลงอีกรอบคือแบบที่ไม่ทิ้งอะคือแบบคิดถึงมาก
ใช่ คือเสียงพี่จินก็ยัง
ใช่ยังคิดถึงเออ
ตาตึงเหมือนเดิม ฉันอยากเห็นอัลบั้มของกัดแล้วเนี่ยมันเป็นยังไง
ใช่ กัดบอกว่าจะปล่อยอยู่นี่ใช่ปะ
ทุกคนหลังจากที่มีพี่จินยองแล้วก็จะมีของพี่เจบีใช่ไหมที่จะปล่อยแล้วก็มีอัลบั้มของพี่มาร์กอีก
ใช่ ใช่
ใครบอกเป็นอีนกสบายคะ
แล้วก็
<laughs> ใครบอกเป็นอีนกสบาย
ปล่อยงานมาให้ดูถี่มากเลยนะคะไม่ได้พักเลย
ฉันจะตายนะคะดื้อ ตามไม่ไหวแล้วแม่จ๋า
คิดถึงอะพอแบบมาเจออย่างเงี้ยคิดถึงมาก
คิดถึง อ่ะถ้าสมมติ การออกอัลบั้มดูเลยถ้าถ้าเฮียกลับเกาหลีก็คือ
ใช่
ก็คือใช่เลยนะ
comeback คือการ comeback เลยนะคือแบบ
คือการ comeback ของกันเลยนะ
ใช่เตรียมรอเลยอะแต่คือเพลงดีนะทุกคนไปฟังได้
เพลงดีเพลงฟังเฮ้ยฟังได้เรื่อยๆเลยนะ
อืม ฟังใช่มันเป็นเพลงที่แบบฟังสบายๆใช่คือแบบดีมาก
คือถ้าจบไปนี้ก็คือจะไปฟังอีกนะ
กล้องคืองานกล้องดีมากคือแบบ close up หน้าพี่จินยองบ่อยมาก
แล้วก็คือส่งสายตาและทำอะไรตานี่มันพี่เสือชัดๆ
เอ อช็อตแบบ ใช่นี่มันพี่เสือไม่ใช่พี่จินยองนี่พี่เสือ
นี่พี่เสือค่ะ
นี่พี่เสือนะคะทุกคนพี่เสือคือแบบดีมากนึกถึงพี่เสือตอนอยู่กับน้องแบมคือแบบ
โอ้ เออจริงอันนี้คือร่างที่อยู่กับน้องแมวมาก
ใช่ นี่คือร่างที่อยู่กับน้องแบมคือแบบ
เกลียดอ่ะ
นี่ร่างนี้เลยที่แบบอ้อนน้องใช่
ชอบส่งสายตาชอบไอ้นั่นอืม
ชอบแบบทำตาแบบ bling bling อะระยิบระยับเหมือนมีเล่นในอะชอบแบบชอบทำตาอย่างเงี้ยอยากบอกว่าใครที่เป็นอากาเซ่ก็คือไม่ได้พักเพราะว่างานผู้ชายเยอะมาก
เออเออ ใช่
<laughs> คือ
นี่ไงขนาดจิ้งจกยัง
กระ ใช่อุ้ยจิ้งจกทักอะกระจายตัวแต่ว่างานรัดตัวมากคือแบบตามแบบ
ฉันไม่ไหวแล้วแม่
อืมไม่ไหวค่ะสำหรับวันนี้นะคะพวกเราขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะบ๊ายบาย